สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนที่จะไปเจอกับหน้าสดปากซีด ก็มาเจอกันที่ลุคนี้ก่อนนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าให้ทุกคนดู ด้วยการแต่งหน้าแบบถอดลุคโทนส้มอิฐที่เราเคยแต่งไปว่าเรามีวิธีการแต่งยังไงบ้าง แล้วก็ใช้เมคอัพอะไรบ้าง วันนี้จะพิเศษหน่อยก็คือจะลงสกินแคร์ก่อนที่จะแต่งหน้าให้ทุกคนได้ดูด้วย เพราะว่าการเตรียมผิวก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เดี๋ยวเราไปพบกันที่หน้าสดกันเลยค่ะ และในคลิปนี้ก็อยากจะถามทุกคนด้วยนะคะว่าภาพที่ทุกคนได้ดูอ่ะมันชัดหรือไม่ชัดยังไง เพราะว่าเราใช้ iPhone 15 Pro ในการถ่ายตลอดทั้งคลิปเลย อย่าลืมเอามาบอกกันด้วยนะคะ ขอเติมลิปสติกก่อนนะคะ ลิปสติกที่เราจะใช้จะเป็นลิปมันที่ใช้บำรุงปาก ตัวนี้ก็คือให้ความชุ่มชื้นดีเลย เดี๋ยวรอดูผลสักพักก่อนว่าในปี 2024 จะได้เป็น favorite ไหมนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่ล้างหน้าใดๆทาลิปสติกไปแล้วนะคะ ก็จะมาบำรุงผิวด้วยนี่เลยค่ะ Bioderma Sensitonic นะนี้เหมือนเขาจะเป็นโทนเนอร์ แต่ว่าเราจะใช้เป็นน้ำตบ ก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมาก ก็ tap ไปที่ผิวหน้าเลย รอให้เขาซึมสักพักก่อนนะคะ แล้วเราค่อยตามด้วยสกินแคร์ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปก็คือ Shiseido ขวดแดงขวดนี้เลย ตัวนี้เขาก็จะช่วยในการกระตุ้นคอลลาเจนในผิวของเรานะคะ ให้ความชุ่มชื้น ปรับสมดุลผิวให้มีความสมดุลมากขึ้น กลิ่นของเขาจะมีความหอมอ่อนๆผ่อนคลายมากๆ และตัวต่อไปจะตามด้วย L'Occitane ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เขาจะเป็น Facial Oil เราสามารถใช้ตัวนี้ได้ไม่มีปัญหา เพราะว่าผิวของเราเป็นผิวผสมค่อนไปทางแห้งและขาดน้ำ ใช้ในตอนเช้าได้ แต่ว่าจะลดปริมาณลงเหลือแค่ 1 ปั๊ม ก่อนใช้ให้วอร์มก่อนค่ะ แล้วก็ tap ที่ใบหน้าไปเลย ตัวต่อไปก็คือ eye cream ของแบรนด์นี้เลย ต่อด้วย Bioderma Sensibio Defense Serum นะคะ ผิวมีความนุ่มยืดหยุ่นมากขึ้นแล้วค่ะ ก็พร้อมที่จะแต่งหน้าแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือครีมกันแดดนั่นเองของ VENITA ค่ะ ครีมกันแดดตัวนี้ก็คือยังไม่ได้ทำรีวิวเต็มๆให้ทุกคนได้ดูกันเลยอะแต่แบบใช้มาหลายหลอดมากๆ เลิกนับแล้ว เนื้อเขาเบาสบายผิวมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้รบกวนเมคอัพ ไม่ได้รบกวนสกินแคร์ที่เราลงไปแล้ว ใช้ในปริมาณ 2 ข้อนิ้วหรือว่า1เหรียญ10นะ วิธีการลงของเราก็คือจะลง 2 รอบนะคะ และอย่าลืมแถมไปที่คอด้วยนะ อีกสัก 1-2 ข้อนิ้วเช่นเดียวกันค่ะ ขั้นตอนของการลงสกินแคร์ก็จะมีเท่านี้เลย เน้นความบางเบาสบายผิว แต่ว่าต้องให้ความชุ่มชื้นได้อย่างเพียงพอด้วย ต่อไปเรามาเริ่มในหมวดของเมคอัพกันเลยนะคะ จะเริ่มใช้ primer ก่อน ในวันที่อยากให้มันดูแบบผิวสวยมากขึ้น แล้วก็รองพื้นติดทนมากขึ้น ตัวที่หยิบมาใช้บ่อยมากๆ แล้วก็เป็น favorite ด้วยนะ ก็คือ Hourglass ค่ะ รุ่นนี้เขาจะให้ความบางเบาสบายผิวมากๆนะทุกคน เราจะชอบ warm ที่ปลายนิ้วแบบนี้ก่อนสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ทาไปทั่วใบหน้าเลย ลงบางๆได้เลยนะคะ ลงบางๆก็ให้ผิวที่ดูแบบเนียนสวยมากขึ้นแล้วนะ เราชอบตัวนี้ที่พอทาแล้วเหมือนมันซึมเข้าไปสู่ผิวด้วย เหมือนผิวได้รับการบำรุง แล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีมากๆ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวที่จะกลับมารีวิวฉบับเต็มให้ทุกคนได้ดูกันอีกทีนะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้รองพื้นค่ะ เป็นของ Guerlain รุ่น Glow Skin นะ รุ่นนี้คือดีมาก สามารถใช้นิ้วมือเกลี่ยได้เลยค่ะ เหมือนการใช้สกินแคร์เลย หลังจากที่เรารอให้ primer เซ็ตตัวแล้วก็ค่อยลงไปที่ผิวนะคะ เพราะว่าจะได้ทำให้มันแนบสนิทติดผิวมากขึ้น แล้วก็เมคอัพไม่หลุดไม่เยิ้มในระหว่างวันด้วย ขั้นตอนในการลงรองพื้นนะคะ ที่เราดูคลิปของเขานะ เขาจะลงด้วยมือ แล้วก็ถ้าเราอยากได้ความเนียบมากขึ้น เราก็ปิดทับด้วยการใช้ฟองน้ำหรือว่าพัฟที่มีนะคะ เนื้อก็คือบางเบาสบายผิวมาก ให้ความรู้สึกเหมือนการลงสกินแคร์หรือว่าลงครีมกันแดดเลยค่ะ Guerlain ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวฉบับเต็มให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็มีการทดสอบด้วยนะ แต่วันนี้จะขอแต่งให้ดูลุคโดยรวมก่อนนะ ลงแค่ปั๊มเดียวก็ได้ผิวที่เนียนกริบแล้วอะเดี๋ยวเราจะมาเก็บงานให้เรียบร้อยมากขึ้นด้วยการใช้ฟองน้ำค่ะ วิธีการลงรองพื้นก็ใช้วิธีที่ทุกคนถนัดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าลงด้วยนิ้วมืออะอยากจะให้เกลี่ยแบบเร็วๆสักแค่แบบรอบเดียวให้ทั่วใบหน้าแล้วก็เก็บงานด้วยฟองน้ำดีกว่า เพราะว่าไม่อย่างนั้นตัวรองพื้นจะติดออกมากับนิ้วมือ ต่อด้วยการใช้คอนซีลเลอร์ในการปกปิดรอยคล้ำใต้ตาที่คล้ำมาก แล้วก็ใต้ตาของเรามีความแห้งด้วยนะ ก็จะใช้ Tarte รุ่น Ultra Creamy ค่ะ รุ่นนี้ดีงามนะ ไม่ตกร่องอะ่ะ ถือว่าให้การปกปิดได้ดีเนื้อดีนะคะ วิธีการลงรองพื้น วิธีการลงคอนซีลเลอร์รวมถึงเมคอัพที่เราจะแต่งให้ทุกคนได้ดูต้องบอกก่อนว่าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการแต่งหน้านะคะ แค่แต่งหน้าตัวเองได้ในระดับหนึ่ง เรื่องของเทคนิคใดๆ ถ้าหากว่าไม่ถูกต้องก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครที่มีร่องริ้วรอยลึกมากๆ จะใช้แปรงในการเกลี่ยก็ได้นะ เพราะว่าตัวแปรงจะช่วยให้ตัวคอนซีลเลอร์มันไปเติมเต็มร่องริ้วรอยมากขึ้นนะคะ แต่เรายังรู้สึกว่าแปรงที่เรามีอยู่อ่ะมันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เราก็เลยใช้ฟองน้ำ จะเห็นว่าให้การปกปิดใต้ตาได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้ามองในกระจกชัดๆ ก็ยังเห็นมีความคล้ำรอบดวงตาอยู่นะ ก็อายุเยอะแล้วนะคะ ก็ต้องมีเรื่องของความคล้ำตาตุ่ยริ้วรอยอะไรเป็นธรรมดานะ รอให้รองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์เซ็ตตัวบนผิวสักพักหนึ่งก่อนนะคะ แล้วค่อยตามด้วยแป้งเซ็ตผิวค่ะ แป้งเซ็ตผิวที่เราใช้ก็คือ Laura Mercier ค่ะ สีที่ใช้จะเป็นสี Honey นะคะ ส่วนแปรงแต่งหน้าที่ใช้ก็ยังคงเป็นแปรงแต่งหน้าของ Supermom อยู่ค่ะ เนื้อแป้งสบายผิวมาก และจะเห็นว่าตัวรองพื้นจะเป็นสูตร glow ที่ให้ความ glow เล่นแสง พอเซ็ตแป้งตัวนี้ก็ยังให้ความ glow เล่นแสงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากได้ผิวที่ matte มากจนเกินไป เวลาที่เราใช้รองพื้นหรือว่า cushion สูตร glow เนี่ย เราว่าตัวเนี้ย work มากๆ หลังจากนั้นก็จะมาเขียนคิ้วก่อน แต่ว่าในบางคนเขาก็จะเขียนคิ้วกันท้ายสุดนะ แต่ว่าเราไม่ถนัดนะคะ ดินสอเขียนคิ้วก็ยังคงเป็นของ Intuit เหมือนเดิม แต่รู้สึกว่าปีนี้น่าจะต้องลองเปลี่ยนไปลองใช้ของใหม่ๆแล้วแหละ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะ เพียงแต่ว่าอยากลองแบรนด์ใหม่ๆดูบ้างนะคะ ตอนวาดคิ้วก็จะขอดูที่กระจกนะ ปัดบริเวณหัวคิ้ว ก็จะได้ลุคที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น ต่อด้วยการดัดขนตาค่ะ ต่อด้วยการแต่งตาด้วย palette ของ NARS นะคะ นี้จะเป็นรุ่น Endless Night นะ จะเป็นสีที่จี๊ดมาก แต่ว่าเราแต่งออกมาให้ติดโทนแบบนูดๆส้มๆได้เหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าสีเขาจะดูแบบรุนแรงดูแซ่บมาก สีแบบนี้เลย แต่ว่าสามารถแต่งได้หลายลุคหลายแนว ทำให้การแต่งหน้าของเรามันสนุกมากขึ้น แต่วันนี้เราจะแต่งโทนที่มันส้มๆหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นสีที่เราใช้ก็จะใช้เป็นตัวสีส้มๆตรงนี้เลย กับสีตรงนี้ข้างๆกันนะ ตัว pigment เขาคือดีมาก ทุกคนเห็นว่าสีเขามันเข้มมากก็จริงนะ แต่พอลงที่เปลือกตาแล้วอ่ะ เขาให้ความที่มันไม่ได้แบบสีจี๊ดขนาดนั้นในทันที เราสามารถเติมได้เรื่อยๆ จนกว่าจะได้เม็ดสีได้ pigment ที่มันติดเปลือกตาแบบแน่นที่เราพอใจอะค่ะ วันนี้จะแต่งลุคส้มอิฐ ก็จะเลือกใช้สีทองทองส้มๆเป็นหลักนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะใช้ bronzer ของ NARS เช่นเดียวกันนะ อันนี้จะเป็น Laguna 402 นะคะ จะเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะพอดีกับผิวเรา เขาจะมีประมาณ 3 เฉดสีด้วยกันนะ ที่เราเห็นใน Sephora นะคะ อันนี้เราก็จะทาทับลงไปบริเวณกลางเปลือกตานะคะ มันก็จะให้ความส้มแล้วก็มีความ matte ขึ้นมานิดหน่อย แต่ก็เป็น matte ที่ไม่ได้ปิดทับตัว glitter ที่เราทาเมื่อกี้นะ คือมันแบบเข้ากันได้ดีมากค่ะ ลุควันนี้ก็คือส้มๆทองๆแบบแน่นๆ ต่อด้วยบริเวณนี้เราจะใช้สีที่เข้มขึ้นมาหน่อย มันก็คล้ายๆกับการคัดเบ้าในสมัยก่อนนะทุกคน เพราะว่าสีส้มอิฐถ้าจะให้ complete จริงอะเราคิดว่าการคัดเบ้ามันก็ช่วยทำให้ลุคมัน complete มากขึ้น แต่เป็นการขัดเบ้าที่แบบ soft ๆนะคะ ก็จะมีความเข้มประมาณนี้ เราก็จะใช้พู่กันอันเดิมนี่แหละ เช็ดแบบนี้บนกระดาษ ทิชชู่นะ แล้วก็ blend ตรงบริเวณนี้ค่ะ ให้มันดูละมุนมากขึ้น ต่อไปนะคะเราจะใช้ ตัว palette สีชมพูที่อ่อนที่สุดตรงนี้ ทาที่ผิวขอบตาข้างล่างสักเล็กน้อยนะ เติมบริเวณ ขอบตาล่างนะคะ ด้วยสีทองเหมือนเดิมบริเวณหัวตา และต่อด้วยการ เขียนขอบตาให้ชัดมากขึ้นนะคะ ด้วยการใช้ Eyeshadow Palette ของ NARS เหมือนเดิม แต่จะใช้สีเข้มที่สุดก็คือสีนี้ใช้คู่กับแปรงแต่งหน้าที่ หัวแปรงมันแบนๆนะ แล้วเราก็จะเอาสีที่ติดปลายของแปรงแต่งหน้าค่ะ มาทาบริเวณ ใต้ตาด้านล่างด้วย ต่อด้วยการกรีดอายไลเนอร์ให้มีความคมชัดมากขึ้น อายไลเนอร์ที่เราใช้จะเป็นของ Brow It ค่ะ ตัวนี้ก็คือดีมาก แต่เราจะวาดเฉพาะบริเวณหางตานะคะ ต่อด้วยการปัดมาสคาร่าของ Maybelline ปัดมาสคาร่าทั้งขนตาบนและขนตาล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้มันเลอะนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะมาเก็บขอบตรงนี้ให้เรียบร้อยอีกสักนิดนึง เรียบร้อยแล้วนะคะ งานตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ขอเพิ่มความฟุ้งให้บริเวณนี้นะ เพราะว่ามันยังเห็นว่ามันมีแบบ การแบ่ง โซน ที่เป็นโซนผิวจริงๆของเรากับ โซนที่เป็นแบบ อายแชโดว์อยู่นะคะ ต่อด้วยการปัดแก้มด้วย bronzer ของ NARS เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าวันนี้เราต้องการสีที่แบบ ส้มอิฐส้มใจ ซื้อมาแล้วแบบคุ้มมากเลยอะ bronzer ของ NARS ตัวเนี้ย วันนี้ก็คือได้ใช้ทั้งกับตาแล้วก็แก้ม แล้วก็เราจะมา ลง bronzer บริเวณกรอบหน้าให้มันดูชัดมากขึ้นด้วยนะคะ และเพื่อไม่ให้หน้าดูส้มทั้งหน้าเราก็จะขอเติมตัว blush ของ NARS อีกเหมือนเดิม ก็คือนี้จะเป็นสี Orgasm X นะคะ จะเติมเป็นแบบสีส้มๆ วิงๆ สักนิดนึง เขาจะออกเป็นสีแบบประมาณนี้ค่ะ เห็นสีแบบนี้นะ ก็คือ pigment ค่อยๆเติม ค่อยๆบิวก็จะได้ความเข้มที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยค่ะ แล้วเราจะมาลง bronzer กันต่อ แต้มไปบางๆนะคะ สีของ NARS เขาทำสีออกมาแบบเข้มจริง แต่ว่าเวลาลงที่ผิวจริงๆอ่ะ มันไม่ได้เป็นปื้นขนาดนั้นอ่ะ มันสามารถค่อยๆเกลี่ยได้เลย ประมาณนี้นะคะ กรอบหน้าก็จะมีความชัดมากขึ้น ต่อไปขอมาเพิ่มมิติให้จมูกสักนิดนึงค่ะ ด้วยการ ไล่ดั้ง เราจะใช้ตัวอายแชโดว์ของ NARS นะคะ สีนี้เลย สีขาวๆวิ้งๆแบบนี้ แต้มไป ก็ บริเวณกลางจมูกแบบนี้นะคะ ต่อด้วยการใช้หัวแปรงมนๆแบบนี้ฟุ้งๆแบบนี้นะคะ จิ้มไปที่บรอนเซอร์ของ NARS เหมือนเดิม ก็ ปัดวนๆบริเวณปีกจมูกแบบนี้เลย จะได้เพิ่มมิติให้เราดูมี จมูกขึ้นมา เพราะว่านี้เป็นจมูกธรรมชาติไม่ได้ผ่านการทำศัลยกรรมใดๆทั้งนั้นเลยนะคะ ได้จมูกที่เสกขึ้นมาได้สักนิดนึงแล้วนะคะทุกคน ต่อไปมาต่อกันที่ลิปสติกกันเลยค่ะ ถ้าใครดูกันจนถึงตอนนี้ตั้งแต่ปากซีดอยู่จน กระทั่งใกล้จะเติมลิปสติกแล้วต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะคะ ลิปสติกที่เราใช้ในวันนี้นะจะเป็นของ NARS สี Ava ค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่น ที่เขาผลิตออกมาเมื่อปี 2022 แต่เพิ่งได้ซื้อมาใช้ตอนปี 2023 สีอาจจะดูแรงไปนิดนึง แต่ว่าพอทาแล้วก็คือสวยได้ลุคส้มอิฐส้มใจ แต่เอาจริงสีเขาจะออกเป็นโทนแบบ น้ำตาลน้ำตาลตุ่นๆ ติดแบบสีกะปินิดๆ แต่จะออกเป็นทางอมส้มอมน้ำตาลนะ ก็จะได้ลุคที่เป็นแบบส้มอิฐส้มใจที่เราชอบนะคะ แต่ถ้าใครมีลิปสติกสีที่มันส้มจี๊ดกว่านี้ก็สามารถได้เลย แต่ว่าลุคของวันนี้จะเป็นส้มที่แบบออกแนวส้มตุ่นๆ ไม่ได้เป็นส้มที่สดใสจัดจ้าน สุดท้ายนะก็จะมา complete look มากขึ้นด้วยการปัดมาสคาร่าคิ้วค่ะ เราจะใช้มาสคาร่าคิ้วของ Brow It นะคะ เขาจะมีสีแบบน้ำตาลน้ำตาลสักหน่อย ทำให้คิ้วของเรามันมีความเข้มมากขึ้น ก่อนที่จะทำผมนะก็ต้องหวีผมให้มันเรียงเส้นสวยกันก่อน แต่ว่าเรามาปรับ ตัวเครื่องให้ได้ความร้อนที่เหมาะสมก่อนนะคะ ระหว่างที่รอเครื่องร้อนก็คือหวีผม เตรียมผมให้เรียบร้อยนะ แล้วก็จะใส่ตัวบำรุงเส้นผมเพื่อที่จะป้องกันผมไม่ให้ผมเสียจากความร้อนมากจนเกินไปนะคะ อันนี้เราจะใช้ของยี่ห้อ Paul Mitchell ขวดนี้เลย กดไป1ปั๊มแล้วก็ ชโลมไปให้ทั่วเส้นผม แบ่งผมตามใจชอบเลยนะคะ หรือว่าใครจะติดกิ๊บทำทีละชั้นก็ได้ แต่ว่าเพื่อความรวดเร็วเราก็จะแบ่งเป็นครึ่งแบบนี้นะ แล้วก็ หลังจากนั้นค่ะก็จะมาเช็คความร้อนอีกทีนึง เราจะใช้ประมาณ 200 และเครื่องม้วนผมที่เราใช้ก็ยังคงเป็น Vivid and Vogue เริ่มทำการม้วนลอนผมจากด้านหลังก่อนนะคะ หลังจากที่ม้วนผมเสร็จแล้วก็รอให้ผมเย็นลงสักพักหนึ่งแล้วค่อยหวีหรือว่าจะใช้มือในการสางผมนะคะทุกคนจะบอกว่าเครื่องม้วนผมของ Vivid and Vogue เนี่ยเป็นอะไรที่ใช้มาตลอดแล้วก็ดีมากๆ ไม่ทำให้ผมแห้งเสียอย่างที่มันควรจะเป็น เพราะว่าเราเป็นคนที่ม้วนผมบ่อย เครื่องนี้ก็คือช่วยถนอมผมของเราได้ดีงามเลยค่ะ เราเคยทำรีวิวแบบละเอียดมากๆ แนะนำเครื่องแล้วก็จับมือทำไปทีละช่อเลยนะ ทุกคนสามารถย้อนไปดูคลิปเดิมได้เลยนะคะ ช่วงนี้จะชอบแต่งตัวแบบคุมโทน คุมใจประมาณนี้เลยนะ แล้วก็จะชอบใส่ตุ้มหูสีทองมากๆค่ะ และ ตุ้มหูที่เราชอบมากๆในช่วงนี้ก็คือของ Valley Chain นั่นเองค่ะ เป็นตุ้มหูที่เป็นสีทองแบบ กำลังดีอ่ะ ไม่ได้เป็นทองโดดทองสว่าง แต่เป็นทองที่ให้ความรู้สึกวินเทจนิดๆนะคะ เนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นทองที่สวยมาก แล้วก็มีความทนทานมากด้วยนะ ใช้มานานแล้วนะคะ สีก็ยังไม่ลอกไม่ถลอกเลยอะ เขาทำออกมาได้ดีมากจริง พอใส่ตุ้มหูพอทำผมเสร็จเรียบร้อย ก็จะได้ลุคส้มอิฐ ส้มใจที่ complete look มากขึ้นนั่นเองนะ และนี่ก็คือลุคโทนส้มอิฐที่ทุกคนเอาไปแต่งตามได้ง่ายๆเลยนะคะ ใช้เวลาไม่นานทั้งหมดทั้งมวลก็คือประมาณ 1 ชั่วโมงก็คือได้ลุคที่ complete เก็บรายละเอียดนั่นนู่นนี่ได้เป็นอย่างดีแล้ว 1 ชั่วโมงนี่คือรวมการทาสกินแคร์บำรุงผิวด้วยนะ ถือว่าใช้เวลานานหรือไม่นานยังไง เอามาพูดคุยกันได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อีกก็มาคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะ เพราะว่าเรายังมีอีกหลายลุคที่อยากจะมาแต่งให้ทุกคนได้ดูกัน ตั้งแต่ปี 2023 ก็สนุกกับการแต่งหน้ามากขึ้นนะคะ และในปี 2024 ก็คิดว่าน่าจะมีเมคอัพอะไรใหม่ๆ ที่จะเอามาให้ทุกคนได้ดูกันด้วย ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Junjaowkha review กันอีกเช่นเคย และพบกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ